สบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มามามื้อนี้พี่น้อง กินตำบักหุ่งนำบ่าวพรมื้อนี้ บรรยากาศเที่ยงเที่ยงพี่น้องฮ้อนคัก ก็เลยชวนกันนี่แหละเอาบักหุ่งนี่แหละมาตำพี่น้อง นี่มีกระปุ่นแน่ ปุ่นแห้งพี่น้องเพิ่นแม่บ้านเพิ่นลวกแล้วแหละ นี่พี่น้องมากระทินก็มาเป็นกลางเลย แก่คักบักกระทินนี่ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นกำลังตำเครื่องก็บ่ครบหรอกพี่น้อง มะเขือเทศก็บ่มี ตำแบบลาวๆเฮานี่แหละพี่น้องแบบบ้านบ้านๆเฮาโลดมื้อนี้ อืม วงก็ซอยเรียบร้อยแล้ว ฮะจังไดก็ทาย กินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ตำกินให้มันส่วงพี่น้อง สูตรแม่บ้านเพิ่นพี่น้อง สูตรแซ่บสูตรนัวเพิ่นว่า ตำแบบลาวๆให้แหน่พี่น้องแบบบ้านนอกบ้านนอกนะนี่ โอ้ยได้กินน่ะพี่น้อง กินปลาแหลกเลยหอมห่วยๆเลย ฮะซ้ำแม่บ้านเพิ่นตำแล้วพี่น้อง สิมาหาเก็บผักแก้มก่อน โอ้ผักบัวละพาพี่น้อง นี่ก็คักได้แก้มก็ตำบักหุ่ง อืม ปลูกไว้กำลังงามพี่น้องมันถือฝนใหม่ แต่เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือใบอันนั้นพี่น้อง คือใบอิหยังล่ะ บ่าวพรลืมเลย อืม ผักบัวละพาพี่น้อง เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือผักอีตูเออคือใบผักอีตูพี่น้อง ฮะ นี่พี่น้องแนวแก้ม แนวแก้มตำบักหุ่ง ใบบักยุ่มนี่บ่นั่นนี่ก็แก้มไล่อีกกันนะพี่น้อง ใบบักยุ่มนี่ เอา อืม หากินในนี่แหละ แบบง่ายๆเลยพี่น้อง อืม เทใส่ถาดแต่พี่น้อง อืม หอมห่วยๆเลยพี่น้อง อืม ผักบัวละพาลงไป มามาพี่น้องวันนี้แซ่บๆนำกัน สบายดีเนาะพี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึง มามาพี่น้องมาวันนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว มาสาวนำกันวันนี้พี่น้อง แซ่บๆ อืมตำบักหุ่ง มาเลยมาเลยพี่น้อง มาสุขุสุคน อืม ตำแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง ผักแก้มก็หลายอย่างเต็มมะยะอยู่พี่น้อง มากระถินก็มาเป็นกลางเลย
จั่งใดก็หา กินส้มและกินนม
จะนนเสียงออกคือ
มันเขีย เอาเลยได้กี่วัน เอาอะไร
เอาสาวบัดนี้ สามคนกินพี่น้องนี่ ฝนก็สิตกพี่น้องครึ้มมาแล้ว ฟ้ามืดหมดทีบพี่น้อง ฝนสิมาไล่เลยพี่น้องฟ้าวกิน อืม สาวก็ปุด
ตกค่ำพ่อใหญ่
มามาพี่น้องมา กินกับบรรยากาศฝนสิตกฮำครึ้มเป็นครึ้มเลยพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนบัดนี้
คือเบา
บางยานี่คือแหลดพี่น้อง มาข้าวเดียวฝนสิตกแหละ
มันเยอะละ
อืม
คุณไร
ฝนไหลเลยพี่น้อง ฝนไหลแล้ว เศร้าเลยพี่น้องบัดนี้ หลังจากวังยากินสมก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำ มาแบบสุดใหญ่เลยวังยา ทั้งลมทั้งฝน ข้าวเลี้ยวหรอกพี่น้อง อันนี้ก็เศร้าเลยบัดนี้ ฝน นะสำหรับคลิปนี้ว่าพ่อนก็เสียไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคนที่เขามาเบิ่งมาส่ง คลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี